สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวของนะคะถ้าใครอยาก รับชมนะคะคลิปที่เป็นแบบ ชีวิตประจำวันโน่นนี่นั่นก็สามารถเข้าไปดูในช่องสุพรรณ in ยู เค ได้นะคะช่องนี้ ก็มารีวิวของให้ได้รับชมกันนะคะเป็นช่องที่รีวิวของกันแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ช่วง สองสาม วัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะดิฉันก็ไปซื้อของที่ตลาด car boot sale นะคะที่ Stickney แล้วก็ Torksey แล้วก็ Hanwell นะคะท่านผู้ชมของก็ได้มาไม่เยอะนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ารีวิวไม่หมดเพราะว่าของเยอะมากแล้วก็ อ่า memory card เต็มอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวมันจะรีวิวไม่หมดเนาะอันดับแรกก็เป็นพระพิฆเนศนะคะท่านผู้ชมอันนี้มาจากเชียงใหม่เนาะ อ่ามาจากเชียงใหม่เนาะอันนี้เขาเขาซื้อมาเอาเขาซื้อมาฝากนะคะท่านผู้ชมมาฝากคนนะ มันอยู่ข้างหลังนี้เนาะแต่ว่าเขาเอาเขาเอามาขายนะท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่นะคะเขาเอามาขายไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะไม่ว่าจะเป็นของ เก่าของอะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่แปลกเขาไม่ค่อยถ้าเขาเบื่อนะหมายถึงว่า เขาจะเปลี่ยนในการจัดแต่งบ้านเนี่ยบ่อยนะคะท่านผู้ชมถ้าสมมติว่ามันเยอะ เขาซื้อมาเยอะเขาจะชอบซื้อนะคะคนอังกฤษจริงๆน่ะเขาจะชอบซื้อของแบบของมาแล้วของเก่าๆที่เขาเคยแขวนไว้เขาก็จะเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่นี่นะคะเอาอันนี้ก็ซื้อมาประมาณไม่แน่ใจว่าหนึ่งปอนด์หรือว่า ห้าสิบ พี นะคะท่านผู้ชมแต่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเขาขายขายราคาเท่าไหร่นะมันมีอีกอันนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเป็นช้างเหมือนกันนะแต่ แม่สามีก็ก็ซื้อไปแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าเงินนะคะท่านผู้ชมกระเป๋าแรลลี่เนาะเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญเนาะ ข้างข้างในมันก็จะเลอะหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นพวกเหรียญพวกอะไรเนี้ยมันจะดำนะท่านผู้ชมมันจะดำอ่าก็ ห้าสิบ พี นะคะยี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นหนังนะคะท่านผู้ชมเป็นหนัง หนังนิ่มๆนะคะกระเป๋าแรลลี่ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่ามันเป็นหนังนิ่มๆแล้วมันไม่ค่อยแข็งนะคะท่านผู้ชม เนี่ยก็ ห้าสิบ พี เหมือนกันเนาะ ห้าสิบ พี ต่อมาก็จะเป็นนกฟลามิงโก้นะคะท่านผู้ชมนกฟลามิงโก้ดิฉันก็ซื้อมาห้าสิบ พี หรือประมาณยี่สิบบาทนี่แหละท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นกล่องเนาะกล่องเล็กๆนะคะท่านผู้ชม กล่องเล็กๆเขาก็จะใส่ใส่เป็นกล่องกุญจงกุญแจอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวฉันจะให้ออกให้ให้ดู นี่นะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้ก็ใส่ของไม่รู้ใส่อะไรได้นะคะ เขาก็ออกแบบมาประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ซื้อมาอันละสองปอนด์ อันละสองปอนด์เนาะมีได้ทั้งหมดห้าอันนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีอันนี้ เป็นกล่องทองเหลืองนะคะเล็กๆเนี่ยก็สามารถใส่ของได้นะคะมันเปิดฝาได้นะคะดิฉันจะไม่เปิดฝาให้ดูนะเพราะมันจะมันจะรีวิวไม่หมดมันจะเสียเวลา <laughs> นี่นะคะเป็นกล่องเนาะไม่รู้ชัดหรือเปล่าโอ้ รีบเนาะมันก็เลยไม่ชัด นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแหวนนะคะ อันนี้เป็นแหวนเงินลงยาเนาะ แหวนเงินลงยานะคะ อันนี้ ไม่ทราบราคานะคะ สามีซื้อ อ๋อ อันนี้ดิฉันซื้อนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็น Swarovski นะคะท่านผู้ชม Swarovski อันนี้ก็อ่า นี่นะคะ ก็สามปอนด์นะคะ อันนี้สามปอนด์เนาะสามปอนด์ก็ประมาณสามสี่สิบสองร้อยยี่สิบนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ประมาณร้อยยี่สิบเนาะต่อมาก็เป็นกำไลนะคะ อันนี้เป็นกำไลทองชุบนะคะท่านผู้ชม ช่องทุบช่องทองชุบที่นี่จะดีกว่าบ้านเราเยอะนะคะท่านผู้ชมทองชุบที่นี่ก็คือ อ่ามันก็เอาทองจริงๆอ่ะมาชุบไม่ได้เอาน้ำยามาชุบนะคะไม่ได้เอาแบบ น้ำยาสีเหลืองๆมาชุบแล้วก็ใส่แป๊บเดียวไม่ถึงเดือนสองสามครั้งมันก็ อ่าลอกอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ใส่ได้เป็นปีเป็นสิบปียี่สิบปีเลยนะคะท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าดูแลดูแลอย่างดีเนาะเพราะว่ามันเป็นทองข้างนอกเนี่ยเอาชุบนะคะเขาเอาชุบแบบเป็นสิบไมครอนเลยนะคะก็อ่า ก็ถือว่าดีเนาะดิฉันซื้อมาสิบปอนด์นะคะ สิบปอนด์ก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าใส่ได้สวยนะใส่สวยนะคะแบบเนี้ย ต่อมาก็เป็น อ่าเข็มกลัด ต่อมาก็เป็น อ่าเข็มเข็มขัดนะคะอันนี้ belt buckle นะคะเขาเรียกว่า belt buckle นะเข็มขัดอันนี้ ส่วนมากก็จะมาจากอเมริกานะคะ made in ยู เอส เอ นะคะท่านผู้ชม belt buckle อันนี้ก็จะมีหลายอันนะคะท่านผู้ชม อันนี้สามีซื้อมานะคะก็เลยเป็นเอลวิสนะคะเป็น ก็จะมีลูกค้าประจำคนหนึ่งนะคะที่เขาซื้อ พวกอของที่ระลึกเอลวิสนะคะท่านผู้ชมก็จะมีลูกค้าประจำที่เขามาซื้อเนาะก็เป็นเอลวิส รู้สึกว่ามันจะมีรูปอีกรูปหนึ่งอยู่แต่ว่าสามีรู้สึกเอาไปเก็บแล้วนะ อันนี้ก็เป็นกระดิ่งนะคะกระดิ่งหมากระดิ่ง <laughs> กระดิ่งวัวกระดิ่งควายอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมอันนี้อันนี้ อ่าหนึ่งปอนด์นะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นอ่าเป็นเหรียญเป็นเป็น เป็นจี้นะคะท่านผู้ชมเป็นจี้เขาเรียกว่าจี้อ่า เป็นพระเทพพนมนะคะเป็นพระพุทธเจ้านะที่คล้ายๆกับพระแก้วมรกตประมาณนี้เนาะใช่ไหม เป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสวยมากเลยเนาะอันนี้นะ นี่นะคะท่านผู้ชมถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะดิฉันก็พูด อ่าถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะอันนี้ก็เป็น อ่า thimble นะคะ thimble เขาเรียกว่า thimble เนาะเขาใส่เวลาเขาเย็บผ้าเขาจะ นิยมใช้แบบนี้เยอะนะคะท่านผู้ชมเห็นเขาขายเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกเซรามิก พวกเงินก็มีนะคะทองก็มีนะคะทองแต่ดิฉันเคยเห็นแต่เขาขายที่ antique แต่ว่าตามตลาดนะทั่วไปไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็เป็น thimble นะคะที่ใส่นิ้วนะคะเวลาเราเย็บผ้าเนาะซื้อมาสองอันน่ารักมากเลยนะคะท่านผู้ชม นะสองอัน ครึ่งไปครึ่งทางแล้วเนี่ยนะคะสองอันอันละสองปอนด์เนาะต่อมาก็เป็นเข็มกลัดเนาะ แล้วก็เป็นอ่า เข็มทิศนะคะท่านผู้ชม อันนี้อ่าเขาใช้พวกยาพวกอะไร information ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็น อ่า สร้อยเงินนะคะท่านผู้ชมสร้อยเงินที่มันเป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตล็อกเก็ต เปิดยังไงล่ะเนี้ย นี่นะคะ ใส่ใส่รูปใส่อะไรได้นะคะนี่ นี่เป็นสร้อยเงินเนาะ สร้อยเงิน อันนี้ก็เป็นอ่าเข็มกลัด อันนี้ก็โบราณนะท่านผู้ชม คนโบราณเขาจะชอบใส่เข็มกลัดแบบนี้นะ อ่าอันนี้ก็เป็นเข็มกลัดอ่าเข็มกลัดเหมือนกัน อันนี้เป็นช้างเนาะช้างวิ่งมาหาลูกอะไรเงี้ย แปลก ต่อมาก็เป็นเข็มกลัดเหมือนกัน อันนี้สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม สวยมากเลย เป็นอ่าเป็นนิลนะคะ แล้วก็เป็นมักกะซีดมักกะซีดไม่แน่ใจนะคะ ว่าประเทศไทยเขาเรียกมักกะซีดป่าอะไรเนาะแต่ดิฉันมองดูแล้วมันเหมือน มันเหมือนฟูโกนะคะท่านผู้ชมเหมือนฟูโกที่เขามาอ่าที่เราเห็นเป็นก้อนๆนะคะ สงสัยมันจะเป็นฟูโกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เขาเรียกมักกะซีดนะคะ เมกะซีด แล้วก็เป็นอ่าเข็มกลัดเอวิสนะคะท่านผู้ชม เข็มขัดเข็มขัดไม่ใช่เข็มกลัดเข็มขัดนะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาเซโกนะคะเซโก เซโกนี่ซื้อมาหนึ่งปอนด์นะคะหนึ่งปอนด์ได้กล่องมาด้วยนะคะท่านผู้ชม <coughs> แล้วก็น้ำหอมนะคะน้ำหอมอะไรก็ไม่รู้นะไม่เคยซื้อหรอกแบบนี้มีแต่สามีซื้ออันนี้มันคืออะไร อ๋ออันนี้มันก็เป็นน้ำหอมค่ะท่านผู้ชม หอมไหมนะ โอ้ยมันเป็นน้ำหอมคล้ายๆพวก Chanel Number ไฟว์ นะคะท่านผู้ชมกลิ่นคล้ายๆกัน ดิฉันไม่ค่อยชอบนะ จะกลิ่นแบบนี้นะคะมันเป็นกลิ่นของคนแก่เนาะ มันคืออะไรเนี่ย นะคะไม่รู้จัก แล้วก็เป็น Swarovski กล่องใหญ่นะอันนี้ซื้อมาจากยอร์กอาทิตย์ที่แล้วนะพอดีมันอยู่ในรถไม่ได้เอาออกมานะพอดีไปเจอ อันนี้มันก็เป็นอ่าเป็นสร้อยนะ เป็นสร้อย Swarovski เนาะ แต่อยู่ใน อยู่ในเอ่ออยู่ในเอ่ออะไรนะอยู่ในจอเนี่ยมันสีไม่ชัดนะคะท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วสีมันอ่าเงามากเลยนะคะ สีมันสวย เป็นดีไซน์เนาะ Swarovski เนาะ อันนี้อีกอันหนึ่งค่ะท่านผู้ชม อันนี้จะเล็กมาก จะสั้นนะคะ แต่ว่าเราสามารถปรับได้นิดหน่อยเนาะนี้ จะประมาณติดคอประมาณนี้เวลาใส่เพราะว่ามองดูแล้วเหมือนคอมันจะเล็กมากนะคะท่านผู้ชม คล้ายๆจะให้มันติดคอเลยอะ ใส่ติดคอเลยหรือเปล่าเนี่ยเอา นิดหน่อยประมาณนี้นะ ก็ห้าปอนด์นะคะสองอันก็สิบปอนด์เนาะ ต่อมาก็เป็นหิน jasper นะคะ jasper หิน jasper ต่อมาก็จะเป็นกำไลแขนนะคะเป็นหินอะไรก็ไม่รู้นะคะส่วนมากจะซื้อหิน ต่อมาก็เป็นสร้อยหินนะคะรวมมิตร สร้อยหินรวมมิตร ห้าสิบ พีนะคะยี่สิบบาท ต่อมาก็เป็นนาฬิกาอ่าสโคสโคด้านะคะสโคด้านี่ซื้อมาหนึ่งปอนด์ เนาะหนึ่งปอนด์ ต่อมาก็เป็นพระค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นพระห้าพระองค์เนาะเป็นพระ พระจักรอะไรนะ พระจักร สิงห์นะคะพระจักรสิงห์เพราะว่าข้างหลังมีทั้งจักรแล้วก็มีทั้งสิงห์เนาะ นะพระจักรสิงห์ยังไม่ได้ไปเช็คราคานะคะว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ดิฉันก็ได้มาจากอ่ากล่อง ของเขาไปขายที่เป็น house clearance นะคะท่านผู้ชมเป็น house clearance เขาก็จะมี อ่าคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาไปรับ clear house นะคะไปรับทำความสะอาดบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาของที่เขาได้มาเนี่ยมาวางขายนะเป็นกล่องๆแล้วเราก็ไปหาเลือกดูนะคะบางทีก็ได้ของดีๆเยอะเลยนะคะบางทีคนที่เข้าไป house clearance นี่บางทีก็ได้พวกเป็นทองเป็นนาฬิกาแบบยี่ห้อดีๆเป็นนาฬิกาทองอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าบางทีคนแก่ๆเงี้ยเขาเสียชีวิตลูกลูกหลานเขาก็จ้างคนไปทำความสะอาดเคลียร์ของออกให้หมดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเขาก็ อ่าดิฉันก็ไปเลือกก็พอดีโชคดีนะคะได้มาสองเหรียญเนาะ ก็ดิฉันก็ไม่ได้ไปแสวงหานะคะท่านผู้ชมไปไม่ได้ไปแสวงหาที่จะได้ อ่าของแบบเป็นเหรียญเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าดิฉันเห็นดิฉันก็ซื้อมานะจะซื้อมาเก็บไว้เนาะ เอ่อเผื่อ กลับบ้านเมืองไทยนะคะเผื่อมีคน อยากได้อะไรอย่างนี้เนาะดิฉันก็คงไม่เอาไว้ที่นี่หรอกเพราะว่าเด็กๆเขาคงจะไม่เห็นคุณค่าอะไรอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม บางทีอ่า ดิฉันก็ได้พระใหญ่มาหลายองค์นะคะได้พระแล้วก็จะได้พระเป็นทองเหลืองมาอีกองค์หนึ่งเจ็ดปอนด์อยู่ข้างในนะคะดิฉันคงไม่ได้เอามารีวิวให้ดูเอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆ